สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นสิมาเฮ็ดขนมถั่วตัดเด้อพี่น้อง เพิ่นก็จะเอาถั่วลิสงมาคั่ว คั่วให้มันแห้งให้มันสุกเนาะพี่น้องเนาะ สุกแล้วเพิ่นก็สินำถั่วลิสงไปเทาะเอาเปลือกออกครับ คั่วให้แห้ง คั่วให้สุกแล้วก็สิเอาถั่วไปเทาะเปลือกออก เทาะเปลือกออกแล้วเพิ่นก็สิเอาไปตากไว้ให้มันเย็นก่อนเนาะพี่น้อง เอาไปผึ่งลมไว้ให้มันเย็น หลังจากถั่วเย็นแล้ว เราก็จั่งสิเอามาเฮ็ดขนมได้ หลังจากที่รอถั่วแห้งเพิ่นก็สิคั่วงาเนาะ คั่วงา คั่วงาให้มันหอมๆ งานี่ก็เป็นส่วนผสมของขนมถั่วตัดอีกอย่างหนึ่ง คั่วงาสุกแล้ว ก็จะได้เอาไปผึ่งไว้ให้งาเย็น ให้มันเย็นแล้ว เราก็สิเตรียมการเคี่ยวน้ำตาลเนาะพี่น้อง หลังจากงา หลังจากถั่วที่เราผึ่งลมผึ่งหยังไว้แล้ว เราก็สิรอให้ทุกอย่างเย็น งาเย็นแล้ว ถั่วเย็นแล้ว หลังจากนั้นเราก็สิเคี่ยวน้ำตาลรอ ในขณะที่เคี่ยวน้ำตาลรอนี่ก็ เราก็เตรียมอุปกรณ์ เตรียมหยังไว้เนาะ ว่าสิใส่หยังแหน่ เอาล่ะพี่น้อง เรามาเคี่ยวน้ำตาลก่อนเนาะ ก่อนเคี่ยวน้ำตาลเราก็เอาน้ำเปล่าหยอดลงไปนิดนึง จากนั้นเราก็เอาน้ำตาลทรายแดงเทลงไป เทลงไปกะเอาพี่น้อง มักหวานน้อยหวานหลาย เราก็กะเอาประมาณเนาะ พอประมาณที่เรามักเราชอบ หลังจากนั้นเราก็เคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆ เคี่ยวน้ำตาลไปจนกว่ามันสิละลายเป็นน้ำ หรือว่าเป็นเนื้อน้ำตาลอย่างเดียวเนาะ บ่แม่นน้ำตาลเม็ด เป็นน้ำแล้วไป ให้มันละลายอะ มันจะหนืด หนืด มันจะเหนียวดีเนาะ น้ำตาลทรายแดง มันก็จะออกรสชาติ ออกสีสันงามเนาะ ต่อไปการเฮ็ดถั่วตัด ส่วนผสมก็สิเติมเกลือนิดนึงนะพี่น้อง ขนมไทยเฮาขาดบ่ได้ก็คือเกลือป่นเนาะ เติมเกลือลงไปนิดนึง เฮาก็ทำการเคี่ยวน้ำตาลให้มันละลาย มันจะออกสีสันประมาณนี้แหละพี่น้อง ออกแดงๆ แบ่งไว้ใส่ต้ม ตำไทยก็ดี เอาละ ก็หลังจากน้ำตาลละลายแล้ว เราก็เอาแปะแซเนาะ เทลงไปเลย แปะแซเทลงไป แล้วก็เคี่ยวให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ บ่พอ ย้านมันเหนียวบ่พอก็เติมลงไปอีก เคี่ยวเสร็จแล้วเราก็เอาถั่วที่เราผึ่งไว้มาเทลงไปเลยพี่น้อง เทลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันกับน้ำตาลเนาะ คลุกเข้าไปเรื่อยๆ กะเบิ่งว่าน้ำตาลมันเกาะเม็ดถั่วหรือยัง แล้วมันทั่วถึงหรือยัง เฮากะเบิ่งครับ กะประมาณเบิ่ง เฮาก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ ใช้ระยะเวลาก็ 4-5 นาทีนี่ประมาณนี้แหละพี่น้อง คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเฮาก็เตรียมงาที่เฮาคั่วไว้เนาะ เย็นแล้วเฮาก็มาโรยใส่ถาดเตรียมพร้อม เฮาก็คลุกเคล้างา เอ้ย คลุกเคล้าถั่วให้เข้ากันแล้ว เฮาก็ปิดแก๊ส กะว่าสุกแล้ว เข้ากันแล้ว เฮาก็มาเทลงถาด เทในขณะที่มันร้อนๆ นั่นเด้อพี่น้อง มันจั่งง่ายเนาะ มันจั่งเทง่าย แต่เหนียวแล้ว ถ้าเย็นแล้วมันสิแข็ง แปะแซมันจับโตมันสิแข็ง เทลงถาดงาที่เฮาเตรียมไว้ เทเคลียร์เสร็จแล้ว เฮาก็มาแต่งให้แผ่นมันระดับมันเสมอกัน บ่ให้มันกองอยู่คือจั่งโพน บ่แม่นเด้พี่น้อง เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์หน้าให้มันเสมอกัน กะเบิ่งว่ามันเสมอกันแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็เอางาที่เหลืออยู่มาโรยพี่น้อง มาโรยด้านบนอีก โรยหน้าเนาะ งาโรยหน้า บ่แม่นผักชีโรยหน้าเด้ เขาเอิ้นงาโรยหน้า ตบๆๆ เป็นแผ่นแล้ว เฮาก็เอางามาโรยบัดนี้ เอางาที่เฮาคั่วเตรียมไว้แล้วพี่น้อง มาโรยด้านบนเนาะ ข้างล่างเนี่ยมันหลายแล้ว เอางาที่เฮาเตรียมไว้มาโรย โรย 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 ความเป็นสีสัน โรยงาโรยหยังเสร็จแล้ว เฮาก็กะประมาณ 2 ถึง 3 นาทีเลยพี่น้อง อย่าปล่อยไว้โดนหลาย เฮาก็เอามีดมากรีด กรีด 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 กะเอาว่าแผ่นน้อยแผ่นใหญ่ส่ำใด เอามีดมากรีดพี่น้อง กรีดเป็นแผ่น บ่แม่นไอ้พิซซ่าเด้ อันนี้ถั่วตัด นี่แหละที่มาของคำว่าถั่วตัด เฮาฟ้าวตัด เดี๋ยวแปะแซมันสิแข็งก่อนนะพี่น้อง ตัดไว้เป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ เวลากินมันก็ง่ายเนาะ ง่ายกับการหยิบกินมันเถอะพี่น้อง เฮาก็ตัดกะเอาว่าชิ้นเล็กส่ำใด ชิ้นใหญ่ส่ำใด
ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิแบ่งใส่ขวดโหลไว้เนาะพี่น้อง ไว้จะได้ไปกินโดนๆ เนาะพี่น้อง เฮาก็เตรียมขวดโหลล้างให้เรียบร้อย เช็ดให้สะอาดให้แห้งนะพี่น้อง เพื่อความบ่ให้มันอับมันชื้นเนาะ เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้ว เฮาก็แบ่งลงในขวดโหลครับ แบ่งไว้ถ้ากินได้โดนๆ นะพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel เด้อพี่น้อง เพื่อที่จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปให้พี่น้องได้รับชม ต่อไปว่าเฮาจะเฮ็ดหยังต่อไปอาทิตย์ในต่อหน้า ฝากติดตามด้วยเด้อครับ